เปิดกันไปที่ augment แรกนะครับ ผมเลือกที่จะเป็น Prize Fighter นะครับ ความสามารถก็คือถ้าเกิดเราชนะได้ 5 รอบ เราจะได้ component มา 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าชิ้นส่วน item 1 ชิ้นนั่นแหละ ต้นเกมผมเลือกที่จะเล่นเป็น comp ตำรวจไปก่อนนะครับ แล้วทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเล่น comp ตำรวจแต่ไปจบ Jinx 3 ดาวได้ไง ก็เดี๋ยวมีให้ดูกันเลยครับตอนท้าย แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเนี้ยทุกคนก็น่าจะเห็นไปในหน้าปกอยู่แล้วนะว่าผมชนะต่อเนื่องไป 22 ครั้งครับ เล่น comp ตำรวจผมไม่แพ้เลยสักรอบเกมนี้ผมสามารถชนะแบบเลือด 100 ได้เลยเว้ยคือเกมนี้ผมจะไม่แพ้สักรอบเลยก็ได้นะ แต่คือมันไม่ใช่สไตล์ผมไงสไตล์ผมทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าผมชอบทำ5บาท3ดาวมาให้ทุกคนได้ดูเกมนี้มันก็เลยไปจบที่ Jinx 3ดาวครับเอามาให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระหว่างทางมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละ เพราะว่าผมตั้งหน้าปกไปแล้วว่าเกมนี้ผมไม่แพ้เลยเนาะมันก็จะมีแบบว่าเฉียดฉิวที่จะแพ้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบชนะขาดลอยมาหมดเลยครับ เพราะว่าบอร์ดตำรวจมันเก่งมาก แล้วผมตั้งเป็นตำรวจ4ได้ไวด้วยนะครับในต้นเกมนะ และยิ่งเราชนะต่อเนื่องได้เรื่อยๆ เราก็จะได้ความสามารถของ Prize Fighter item เราก็จะมากกว่าคนอื่นแบบเยอะมากเว้ย มันจะทำให้เราแบบชนะต่อเนื่องได้แบบไปถึง 22 รอบอย่างที่คนเห็นไปในหน้าปกเลยนั่นเองนะครับ สรุปสถานการณ์หลังจบ stage 2นะครับ ก็ชนะยาวอย่างที่รู้ไปนะ แต่ว่าของผมเยอะกว่าคนอื่น 1 ชิ้นนะครับ เพราะว่าผมได้มาจาก Prize Fighter นั่นเองนะ ส่วน carry หลักตอนนี้ผมให้เป็นแมดดี้แบกนะครับ ก็สแลมของให้มัน 3 ชิ้นนี่เลยคือมันแบกเราได้แน่ๆครับ ยิ่งมีโชจิน กุนซู แล้วก็ IE เนี่ยมันจะ cast เร็วมากเว้ยทุกคนแล้วมันจะยิงแผงหลังอีกฝ่ายตายอ่ะแล้วยิ่งต้นเกมอีกฝ่ายแผงหลังตาย เราก็จะชนะได้เลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีแต่ตัวแท้งที่แบบไม่มี damage นะเราก็สามารถชนะ fight นั้นมาได้ยาวๆเลยนั่นเองนะครับโอเค จบรอบคลิปมาผมก็เลือกที่จะทำของไปเลยนะ เพราะว่าผมอยากจะชนะต่อเนื่องนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะขึ้น 6 เลย ถ้าเกิดผมชนะรอบนี้ต่อได้นะครับ ส่วนของที่ผมว่าควรจะมีในบอร์ดตำรวจนี่ก็คือ IE แล้วก็ โชจิน แล้วก็บวก1อะไรก็ได้ครับ ให้เคสลินในช่วงท้ายเกมนะ อันนี้ผมก็ได้เป็นโชจิน เอ้ยเออโชจิน แล้วก็ IE เรียบร้อยใช่ไหมแต่กุนซูเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนตัวอะไรก็ได้ครับ ไม่ก็อาจจะไปใช้ค้อนทุบอะไรเงี้ยให้มันเป็น item ชิ้นอื่นอะไรเงี้ย ก็คือต้นเกมมีอะไรก็เล่นไปเลยครับ ไม่ควรจะไปรอแบบทำของให้ตัวท้ายเกมอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าต้นเกมถ้าเกิดมันแบกเราไม่ได้จริงๆ เราก็จะอาจเสียเลือดมากนะครับ อันนี้ผมก็เลือกที่จะทำของแบบตัวต้นเกมไปเลยนั่นเองนะ โอเคก็ชนะได้อยู่นะครับ ตอนนี้ชนะยาวมาเลย ไอ้เพื่อนผมมันก็เล่นเป็นบอร์ดตำรวจเหมือนกันนะครับ มันแบบจะแกล้งผมอะเออ มันเลือกตามมาแล้วด้วยเหรอครับ มันเลือก augment ตำรวจมาคือมันต้องเล่นนะครับ ไม่งั้นคือมันเปลี่ยนให้ผมแล้ว แต่ว่าอันนี้มันเลือกตำรวจมา มันก็เลยต้องเล่นนะครับ ไม่เป็นไรหรอกเราเล่นได้ครับชิวๆ โอเค ส่วน augment ที่2ที่ผมเล็งไว้เป็น augment econ นะ น่าจะหยิบเป็น e-post มานะครับ ความสามารถก็คือจะได้ exp มาประมาณ 6 หน่วยหรือเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะได้ roll ฟรี 3 รอบด้วยนะ อันนี้ผมก็เลือกที่จะอัพเวลขึ้นมาเวล 6 เลย แล้วก็น่าจะ roll นิดนึงนะครับจะได้เป็นลอริส2ดาวเรียบร้อยครับ คือยิ้มเลยเพราะว่าลอริส2ดาวมันถึกมากนะเว้ยในช่วง stage 3เนี่ยมันสามารถแทงให้เราได้แน่ๆครับ โอเคนี่ผมก็น่าจะ roll เพิ่มมาอีกนิดนึงครับ ได้มาเป็นทวิตเพิ่มนะ แต่ก็น่าจะเอาทวิตไปเล่นด้วยนะครับ เพราะว่ามันติด sniper คู่กับแมดดี้นั่นเองนะครับ โอเคก็เล่นเป็นบอร์ดนี้ไปเลยครับ ยาวๆเลยจนนู่นเลย stage 4แล้วค่อยไปเปลี่ยนบอร์ดกันอีกทีหนึ่งหาวงหาวายมาแบกในช่วงกลางเกมนะ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกเลยลอริส2ดาวกลางเกมคือแม่งแบกมากๆเว้ย มันถึกจัดเลย มันไม่มีใครฆ่าเราได้เลยนะครับ เราก็ชนะได้ยาวๆเลย แมดดี้เราก็ซูมแทงหลังตาย แล้วเราก็ชนะ fight นั้นมาได้แบบชิวๆเลยนั่นเองนะครับ เห็นไหมคือมันเก่งมากนะบอร์ดตำรวจนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่ามันโคตรจะ meta ในตอนนี้เลยนะครับ ผมให้มันเป็น comp อันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดเราสามารถเล่นไปถึงเคสลิน2ดาวแบกท้ายเกมได้นี่คือมัน confirm เลยว่าเราที่1ที่2แน่ๆเว้ย คือมันเก่งถึงขั้นนั้นเลยนะครับของตำรวจเนี่ย โอเค ในรอบนี้นี่ผมน่าจะ ขึ้นเวลเลยหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะยังนะ อันนี้ผมเลือกที่จะ slam เป็นไอตัวของอีเวนต์ชาวนะครับ เพื่อที่จะทำเจาะเกาะนะ บอร์ดเรายังไม่มีเจาะเกาะเลย ผมเลยเลือกที่จะทำเป็นอีเวนต์ชาวไปนะ อันนี้ผมได้เอมเบซ่ามาด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นเอมเบซ่าไปด้วยแล้วกัน เกมนี้ผมน่าจะเล่นแค่6 Enforce นะครับ เพราะผมไม่มีตาตำรวจนะ ก็น่าจะเล่นเป็น6 Enforce แล้วก็หาตัว 5 บาท 4 บาทอะไรมาเติมให้มันเต็ม comp นั่นเองนะครับโอเค ก็เล่นบอลนี้ไปก่อนนะ แล้วก็มาดู augment ที่ 3 กันว่าถ้าเกิดผมได้เป็นตาตำรวจผมก็จะไปเล่นเป็นตำรวจ 8 นั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็จะไปเล่นอย่างอื่น ครอบคู่ไปด้วยนั่นเองนะ ก็มาดูกันครับว่า augment 3ผมจะได้เป็นอะไรนะครับ และ augment นี้เลยครับ คือจุดที่ทำให้ผมสามารถชนะได้จน 22 รอบอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยนั่นก็คือ Martial Law นั่นเองนะครับ มันความสามารถก็คือจะได้เคสลินกับเอมเบซ่ามานะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์คู่กันนั่นเองนะครับ คือเราเล่น 2 ตัวเนี้ยคู่กันมันก็จะได้ trade เพิ่มมาในบอร์ดเรานั่นเองนะครับ ก็คือเป็น augment ที่โคตรดีเว้ยผมได้เคสลินมาฟรีๆในรอบเนี้ยรอบช่วงเวล8เนี่ยคือผมไม่ต้อง roll เลยนะจริงๆนะครับ ก็คือขึ้นเวล9ได้แบบยาวๆเลยไม่ต้อง roll เลย อันนี้ผม roll นิดนึงนะเพื่อที่จะอัปเกรดบอร์ดขึ้นมานะครับ จาก roll ฟรีของ augment ที่2นะครับ e p o นะเลยไม่ได้ใช้ตังค์ตัวเอง roll นะครับโอเคก็ผมน่าจะไม่ roll แล้วนะ ผมน่าจะไปเวล9เลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดผมพร้อมแล้วอะเหลือแค่หาไอตัวของวายให้เจอนะครับ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นจริงๆ ก็เราสามารถใช้เป็นไอตัวของ คาเมลแทนไปก่อนได้นะครับ มันก็จะเปิด 6 ตำรวจได้เหมือนกันนะ อันนี้คือผมเล่นไม่ทันนะครับ ก็เลยเป็น 5 ตำรวจอยู่นะครับ ก็รอบหน้าผมน่าจะเอาคาเมลลงไปเพื่อที่จะให้เป็น 6 ตำรวจนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ roll แล้วนะ อาจจะขึ้นเวลไปเวล 9 ต่อเลยนั่นเองนะครับ ไปหาเครดิต2ดาวอะไรแบบนั้นนะแผนที่อยู่ในหัวนะครับ ก็น่าจะข้ามเวล 8 ไปเลย โอเค อันนี้ผมก็น่าจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับ เอเบซ่าเกินอยู่ในบอร์ดเรานะ ก็ใส่ลงไปครับ คาเมลได้เป็น 6 ตำรวจเรียบร้อยนะครับ จริงๆ สล็อตของคาเมลควรจะเป็น Y ก็ได้นะ ถ้าเกิดจะเล่นแบบไม่มี stat ของตำรวจนะ เล่นแบบ6 Enforce แบบผมนะ ก็ถ้าเอาไปเล่นตามสล็อตของคาเมลก็ควรจะเป็น Y นะครับ เห็นไหมอันนี้ผมก็ไม่ได้ roll แล้ว คือผม skip เวล8เลยไปเวล9เลยครับ หาเครดิต2ดาวมาแบกในช่วงท้ายดีกว่า value เยอะกว่าแน่นอนครับ เพราะบอร์ดเราน่าจะไหวอยู่นะ จากที่ไป scout ดูคนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆอัพเวลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ได้มาครึ่งหลอดของเวล 8 แล้วนะครับ ใกล้จะเวล 9 แล้วนะ ก็น่าจะขึ้น 9 ตอนรอบ 5-1 พอดีแหละครับ โอเค เดี๋ยวก็ Anomaly เราแบบ evo ให้เคสลินได้แบบชิวๆเลย เพราะว่าเราได้มาเร็วขนาดนี้นะครับ Anomaly ในรอบถัดไปนี้ต้องเป็นเคสลินแน่นอนนะ โอเค นี่เราก็สามารถปิดไปได้ 1 คนนะครับ ตอนนี้ไม่มีบอร์ดไหนที่แบบจะสู้เราได้เลยเว้ย เพราะว่าเราได้ augment ดีด้วยแหละเนาะเกมนี้นะครับ ได้เคสลินมาไวนะโอเค Anomaly ก็อย่างที่บอกครับ ให้เคสลินแน่นอน อาจจะ roll หาแบบดีๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่า อยากจะแบบไอ้เนี่ยอยากจะแบบให้มัน win streak ต่อได้นั่นเองใช่ครับ อันนี้ก็ลังเลอยู่ว่าเอาเป็นอันนี้ดีไหมนะครับ ก็น่าจะเลือกมาเลยนะ Power Absolution นะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนเราโดนสังหารเราก็จะได้ damage ให้ตัวที่เรา evo นั่นเองนะครับ โอเค ก็ใกล้จะเวล 9 เต็มทีแล้วนะ ได้เคสลินเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ได้มาจากในรอบวงนะ ผมไปโฉบจากไอ้ที่ 2 เพื่อนผมมา <laughs> มาเล่นตำรวจเหมือนกันใช่ปะเออ มันก็น่าจะอยากได้เคสลินแต่เพราะว่าผมไปโฉบมันมานะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันได้เคสลินไปหรือยังนะเนี่ย <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับยาวๆไปครับ อัพเวลไปชิวๆตอนนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้เคสลินนะครับเอ้ยมันได้เคสลินมาแล้วทุกคนเห็นปะมันได้มาตัวหนึ่งแล้ว <laughs> นี่มันดวงดีจังวะมัน roll หมดตัวเลยทุกคนนี่มันเจอเคสลินมาตัวหนึ่งนะโอเคก็ถือว่าได้เล่นนะครับ มันน่าจะมีเลือดให้เรากระทืบในช่วงท้ายเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าบอร์ดตำรวจมันเก่งครับอย่างที่บอกเลย จบรอบนี้นี่ผมก็น่าจะขึ้น 9 ได้เลยนะครับ แผนที่ผมคิดไว้ในหัวก็คือน่าจะหาเป็นตัว4-5 บาทมาเติมสักตัวหนึ่งนะ อาจจะเป็นลัมเบิลหรือไม่ก็ตัว 6 บาทก็ได้ครับ ถ้าเกิดไฮโลเจอนะ อันนี้ผมก็ขึ้น 9 มาแล้วนะครับ ก็ roll ขึ้นมานิดนึง ได้เป็น Twisted Fate เพิ่มนะครับ แต่ว่าไม่อยากได้นะ โอเคได้เป็นเอ็มเปซ่า2ดาวเรียบร้อย แล้วได้วายมานะครับ เอาไปแทนคาเมลเลย ผมก็น่าจะเก็บคาเมลไว้ก่อนนะ เผื่อแบบฟุกๆเจอตาตำรวจอะไรอย่างนี้ก็สามารถเล่นเป็นตำรวจ 8 ได้นะครับโอเค อันนี้ผมก็น่าจะเล่นเป็นมาซาฮาก่อนหรือเปล่านะ โอเค เล่นเป็นมาซาฮาไปก่อนนะครับ แบบ slow roll ไงไม่ให้ตังค์ต่ำกว่า 50 นะครับ เพราะว่าเป้าหมายเราคือเวล 10 ทุกคน เราจะไปหา 5 บาท 3 ดาวกัน เราจะมา roll หมดตัวไม่ได้นะครับ ไม่งั้น econ เราจะเสียเอานะ โอเค อันนี้ผมได้เป็นไททันนะครับ ก็เอาใส่ให้เอมเบซ่าไปเลยนะ แต่ว่าของเหลือนะครับ อันนี้ผมต้องจำใจสแลมเป็นลาดวิทนะ LW นะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเรามีจอกอจากอีเวนต์ชาวอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ผมต้องจำใจสแลมไปเฉยๆนะครับ โอเคเอมเบซ่าผมนี่นะ ถ้าเกิดผมมีค้อนทุบผมก็จะทุบกุนซูมันออกนะ แล้วก็เอาของอย่างอื่นใส่มันดีกว่านะครับ ใส่กุนซูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเอมเบซ่านะครับ เอมเบซ่าถ้าเอาไปเล่นตามผมแนะนำว่าควรจะมีเป็น Edge of Night นะ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่เอมเบซ่าพุ่งไปข้างหลังเนี้ย แล้วมันก็จะโดน target ได้นะครับ จังหวะนั้นแหละมันจะตายได้นะครับ เป้าหมายเราคือเวล10ครับตอนนี้อัพเวลมาได้30หน่วยแล้วนะครับขาดอีกแค่54ก็จะขึ้น10ได้เลยนะหา5บาท3ดาวนะครับอันนี้ผมใส่ไปเป็นซีพิก้านะให้มันติดพิทไฟเตอร์คู่กับวายไปก่อนนะครับโอเคอันนี้ก็เกือบจะแพ้บอร์ดนี้อยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเคสดินผมมันไม่ซูมข้างหลังตายเนี่ยคือบอร์ดนี้เราแพ้แน่เว้ยแต่ก็โอเคเกือบชนะมาได้ดูดิทุกคนเคสลินดาวเดียว damage 14,000ไอ้เหี้ยมันมีตัวใดตัวไหนทำได้บ้างวะ คือมันเป็นตัวที่โคตรเกรียนเลยเว้ยเคสลินเนี่ยมีแต่คนว่านะครับก็นั่นแหละครับเกมมันไม่ปรับสักทีนะเคสลินแม่งก็เก่งอยู่อย่างนั้นแหละ ก็มันเก่งเราก็เล่นกันต่อไปครับทุกคน โอเคส่วนในรอบวงนี้ผมน่าจะเอาเป็นของแท้งหรือเปล่าหรือไม่ก็เอาของ fighter ให้วายนะครับตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วนะในบอร์ดเรานะครับในล็อบบี้เรานะรอบวงเมื่อกี้ผมเลือกที่จะหยิบเป็นอีเวนต์ชาวนะครับกันซีซีเอาไปให้เอมเบซ่าใส่นะแล้วก็เอากุนซูให้ทวิตเฟสใส่ไปก่อนนะโอเคก็อันนี้อัพเวลขึ้นมาครับใกล้จะเวล10แล้วขาดอีกแค่นิดเดียวครับและรอบนี้ก็เกือบจะแพ้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไหวอยู่นะเคสลินผมยังไม่2ด้วยแหละเพราะว่าผมไม่ได้ roll หานะครับผมกะจะไปเวล10อย่างที่บอกเลยเห็นป่ะทุกคนตอนนี้ผม win streak 19แล้วนะครับโอเคก็ได้อยู่นะอันนี้ก็เจอกัน3คนสุดท้ายก็คือมาด้วยกันหมดเลยอันนี้ <laughs> 3คนสุดท้ายนะครับโอเคก็น่าจะอัพเวลต่อแล้วไม่ได้มีอะไรเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแหละเพราะว่าต้นเกมผมก็เล่นไปตามที่มีอ่ะเล่นตำรวจคอมตำรวจไปตามที่มีอะครับมันไม่ได้แบบว่าไปฝืนเล่นอะไรขนาดนั้นนะก็คือเล่นไปตาม spot ที่ได้มาก็ตอนนี้ก็ขึ้น10มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็น Jinx มา1ตัวนะครับเป้าหมายคือ Jinx นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยทำ Jinx 3ดาวมาลงช่องได้เลยเว้ยผมก็เลยคิดว่าเกมนี้แหละผมจะต้องทำให้ได้เพราะว่าตอนนี้ผมเวล10เลือด100อ่ะยังไงผมว่าผมน่าจะต้องฮิตแล้ววะไม่งั้นคือถ้าเกิดไม่ฮิตจริงๆคือเกมแม่งหมาจัดเลยนะเว้ย คือเกมแม่งจะหมาจัดเลยนะเพราะว่าเวล10เงิน100เลือด100อ่ะยังไงก็มีเวลาโลหายอีกหลายรอบแน่ๆอ่ะมันคือเรายังไงก็ ต้องคิดเว้ยที่ผมคิดตอนนั้นนะคือไม่ฮิตคือเกมมึงหมาจัดแล้วอ่ะ โอเคครับเห็นไหมตอนนี้คือเราได้เป็นเคสลิน2ดาวมาแล้วครับ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณเลยก็ burst แป๊บเดียวตายหมดเลยครับฝั่งตรงข้ามอันนี้เพื่อนผมมันก็ใกล้จะตายกันหมดแล้วนะครับผมน่าจะต้อง nerf board นะถ้าเกิดฝั่งไอ้เพื่อนผมมันเหลือชีวิตเดียวผมก็จะต้อง nerf board และเพื่อที่จะหา Jinx ในช่วงที่เราโดนกระทืบนั่นแหละครับในรอบนี้นี่ผมก็ roll นิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะหา Jinx เพิ่มขึ้นมาให้ได้นะครับเคสลินนี่ผมไม่อยากทำนะเพราะว่าเพื่อนผมมันเล่นด้วยนะครับจริงๆผมสามารถทำเคสลิน3ดาวได้นะถ้าเกิดเพื่อนผมมันไม่ได้เล่น comp ตำรวจเดียวกับผมนะอันนี้ผมก็เลยต้องทำเป็นตัวอื่นนะครับนั่นก็คือ Jinx เองเพราะว่าอย่างที่บอก Jinx ผมยังไม่เคยทำเอามาลงช่องให้ทุกคนได้ดูเลยและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทำ Jinx 3ดาวมาลงช่องให้ได้ดูนะ โอเคส่วน mod นี่ผมไม่อยากทำนะครับเพราะว่าทำไปหลายคลิปเหลือเกิน โอเคอันนี้ก็น่าจะปิดไปได้แล้วคนนี้ไม่น่าจะไหวกับเราแล้วเพราะว่าบอร์ดเราแม่งเคสลิ้น2แล้วอะคืออย่างที่บอกเลยเคสลิ้น2มันการันตีที่1ที่2เลยเว้ยเพราะว่าตัวแม่งเกรียนจัดเลยในบอร์ดตำรวจเนี่ยทุกคนจริงๆนั่นแหละครับก็เรียบร้อยนะปิดไป1คนนะครับเหลือเพื่อนผมแล้วมันน่าจะเหลือประมาณ2ชีวิตนะเพื่อนผมนะครับถ้าเกิดมันแพ้อีกรอบหนึ่งผมก็จะขายบอร์ดเลย nerf บอร์ดนะครับแล้วให้มันกระทืบระหว่างทางนั่นแหละแล้วผมก็จะไป roll หาตัวนะเห็นไหมรอบนี้มันแพ้ด้วยนะครับมันเหลือ2ชีวิตแล้วนะตอนนี้นะครับเลือด20ผมน่าจะต้องชนะอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเงินขึ้นมาให้ได้50นะครับจาก win streak นะมันได้เงินเพิ่มนะครับก็เลยคิดว่าเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันมันน่าจะเหลือชีวิตหนึ่งใช่ปะผมก็เลย เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยขายบอร์ดรอบหน้าตอนที่มันเหลือ1ชีวิตนั่นเองนะครับเห็นปะอันนี้ผมก็พยายามดูว่า econ ผมจะได้เท่าไหร่นะครับจาก ชนะต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มาครับได้เวลาเล่นแล้วตอนนี้เพราะว่าเพื่อนผมมันเหลือชีวิตเดียวแล้วครับได้เวลา roll แล้วขายบอร์ดครับทุกคนขายทุกตัวที่มีครับเก็บไว้แค่ตัวที่ต้องการนะครับนั่นก็คือ Jinx เลยก็ Jinx นี่ผมจะเอาของเคสดินใส่ให้มันนะเดี๋ยวก็ใส่เป็นโชจินกับ IE ให้ไปก่อนนะครับก็น่าจะ save เลือดนิดนึงนะครับตั้งบอร์ดแบบนี้ไปก่อนแล้วก็เก็บเงินไว้อยากจะให้ถึง100อ่ะแล้วก็ไป roll ทีเดียวนะครับดูดิว่ามันจะฮิตให้ผมไหมเชี่ยเกมอ่ะผมเวล10ด้วยก็อีกเงิน100อ่ะดูที่จะฮิตไหมถ้าเกิดไม่ฮิตคือมันหมาเกินละเกมนะครับอันนี้ก็ แพ้ไปโดนกระทืบไปเลยครับประมาณกี่รอบนะ 3-4 รอบมั้งระหว่างทางผมก็ roll ไปด้วยนะครับอันนี้ผมที่ทำเงินไว้100นี่ยังไม่ roll เพราะว่าผมเอามา cap นะครับเพื่อที่จะทำหน้าปกอย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยโอเคอันนี้ก็โดนกระทืบไปครับตามระเบียบเลยน่าจะมีอยู่ประมาณ5ชีวิตนะเรานะครับเลือด100เนี่ยอยู่ได้ประมาณ5รอบแหละน่าจะไหวอยู่นะครับอันนี้ลดไป20เห็นไหมก็น่าจะได้ประมาณ5ชีวิตพอดีแหละโอเคส่วนในรอบวงนี้ไม่เจอเป็น Jinx เลยนะครับก็เอาอะไรก็ได้ครับตอนนี้เอาเป็นตัว5บาทมาแล้วกันเพราะว่าจะเอาไปขายเพื่อที่จะเอา econ นะไปหาตัว Jinx 3ดาวให้ได้นะมาซาฮานี่ผมเคยทำไปแล้วมั้งคลิปล่าสุดเลยนะครับที่คู่กับเลอบองอ่ะก็เลยไม่ได้เป็นเป้าหมายเท่าไหร่เป้าหมายผมคือ Jinx เว้ยเป็น5บาท3ดาวตัวสุดท้ายที่จะทำให้ได้3ดาวมาลงช่องให้ทุกคนได้ดูนะครับโอเค roll ครับ roll ได้เวลา roll แล้วตอนนี้เก็บ5บาททุกตัวที่โผล่ขึ้นมาครับเพื่อที่จะตัดจำนวนตัวใน pool ที่จะเจอนะครับโอเคแล้วได้ Jinx มาประมาณ5ตัวแล้วครับตอนนี้เก็บหมดไปด้วยแล้วก็ roll ต่อครับเก็บเงินมา40บาทขายตัวที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับอย่าเผลอขายผิดนะครับไม่ได้ขายจริงนะอันนี้เกือบแล้ว <laughs> เกือบมือลั่นนี้ <laughs> โอเคเอาตัวทุกตัวลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ save เลือดนะแล้วก็เก็บเงินไว้50บาทนะโอเคก็เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วก็โดนกระทืบไปก่อนนะครับตอนนี้ระหว่างทางผมก็ roll ไปครับ roll ไม่ให้ตังค์ต่ำกว่า50นะครับเพื่อที่จะเอา econ นะครับ roll ต่อไปได้เป็นเลอบอง2ดาวแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับขายทิ้งไปก่อนได้มีเศษอยู่7บาทก็ roll ที่7บาทแล้วครับแล้วโอเคขายเคสดินตัวที่มีใบขายไปได้แล้วยังไม่เจอนะครับ Jinx ตอนนี้ขาดอีกเยอะจัดเลยเว้ยไม่รู้มันหายไปไหนแล้วเพื่อนผมก็ไม่ได้เล่น Jinx นะเว้ยไอ้นี่คือเกมมัน ไม่รู้เป็นอะไรกับ ID นี้ของผมนะ <laughs> หา Jinx ไม่เจอ ไอ้ผมพยายามทำ Jinx 3ดาวมาหลายคลิปมาหลายรอบมากเว้ยแต่ว่าไม่ได้สักทีนะบางทีก็แหว่งบางทีก็จบเกมก่อนพวกกดยอมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นคลิปจริงๆจังๆสักทีคลิปนี้แหละทุกคนได้เห็นแน่ครับพยายามมาหลายรอบมากไอ้กว่าจะได้ไอ้คลิป Jinx 3ดาวเนี่ย <laughs> โอเคก็ roll ต่อครับหา Jinx 3ดาวให้ได้ก็ตอนนี้มี6ตัวแล้วนะแล้วเจอเป็นตัวที่7แล้วครับซื้อมาขายไปครับเพื่อที่จะตัดจำนวนตัวในพูลให้มันเพิ่มโอกาสที่จะเจอมากขึ้นนะครับตอนนี้ผมเหลือประมาณเลือด60เหลือประมาณ3ชีวิตได้ครับทุกคนมันน่าจะลดประมาณ20หน่วยนะ stage 6นะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันเหลือ8ตัวเงี้ยก็ลดไปประมาณ20แน่ๆครับ มาครับและขาด Jinx อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้แต่ว่าผมต้องตั้งบอร์ดไปก่อนนะครับเพื่อที่จะฆ่ามังกรนะไม่งั้นคือผมตายนะครับผมต้อง roll หาตัว5บาทมานะครับระหว่างทางเนี้ยเอาไปสู้กับมังกรก่อนไม่งั้นคือผมสู้ไม่ได้นะครับเก็บระบอง2ดาวมาก่อนเก็บ mod มาครับ โอเคเมลนี่ไม่ใช้นะครับได้ mod 2ดาวมาอันนี้แต่ว่าเล่นไม่ทันนะครับโอ้โหแล้วได้เจส2ดาวมาแต่ลงทันไหมเนี่ยโอเคได้อยู่ครับเกือบแล้วเกือบไม่ทันแล้ว วันนี้ก็น่าจะสู้กับมังกรได้อยู่นะก็ roll ต่อไปครับยังไม่เจอแล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่ามันจะซ้ำรอยหรือเปล่านะประวัติ Jinx ผมว่าหลายคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะเว้ยมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำตัวอะไร3ดาวนี่แหละแล้วแม่ง Jinx ก็ไม่ฮิตไม่ขาดตัวเดียว <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรกับไอดีผมอย่างที่บอกเลย Jinx เนี่ยโอเคก็ มี roll ฟรี3รอบครับกดไปเจอไว้ยังไม่มาสักทีไม่รู้ทำไมขายตัวที่ไม่ใช้ทิ้งไว้หมดครับผมว่ารอบนี้ผมต้องมาแล้วว่ะกับเงินอีกประมาณ70บาทเนี่ยอะ Jinx ตัวเดียว70บาทมันจะออกให้ผมบอกว่าอะดูทุกคนดูเอาทุกคนดูเอาว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับโอเคโลขายตัวที่มีทิ้งไปครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ครับหาแค่ Jinx ตัวเดียวครับตอนนี้ สักทีเหอะขอร้องละไอ้ที่ออกหน่อยเพื่อนมายังโอ้ไม่เจอเลยโอ้โหเรียบร้อยกว่าจะมาแต่ว่าผมขายทุกตัวที่มีไม่ทันเว้ยโอ้โหเล่นไม่ทันเลยไอ้มันเซวิสุดท้ายจริงๆว่ะ นั่นคือผมได้โชว์ Jinx เดี่ยวๆแล้วเว้ยเซ็งจัดตอนนั้นคือผมเซ็งจัดเลยผมเล่นไม่ทันจริงความสามารถ Jinx ก็คือแม่งไม่ต้อง cast เลยเว้ยคือมันโดดไปเลย ผมว่าเป็นตัว5บาท3ดาวที่เก่งที่สุดแล้วมั้งเพราะว่ามันจังหวะที่มันโดดขึ้นไปคือมันไม่โดนอะไรเลยเว้ยมัน untarget อะมันเป็นอมตะเว้ยตอนนั้นอะแล้วเจอกับ5บาท3ดาวตัวอื่นผมว่ามันน่าจะไหวหมดนะไอ้ Jinx ตัวนี้นะครับก็เรียบร้อยไปได้สักทีแล้วคลิป Jinx 3ดาวแต่ว่ายังไม่ค่อยแบบถูกใจเท่าไหร่แหละแต่ว่าด้วยความที่คลิปนี้มันไอ้นี่ครับทุกคนมันผมเล่น comp ตำรวจแบบชนะเลือดร้อยได้แต่ว่าเราทำไม่ได้ Jinx 3ดาวผมก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับอาจจะมีคลิปหน้าที่แบบเล่นเป็นเลเบลกับ Jinx แบกอะไรเงี้ยแล้วได้เป็น Jinx 3ดาวแบบ ปกติดีกว่าเดี๋ยวไว้มีรอบหน้าเดี๋ยวเอามาให้ดูใหม่นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูขำๆไปก่อนก็เล่น comp ตำรวจเลือดร้อยยังไงให้จบด้วย Jinx 3ดาว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน